Jeep TNP Thailand Club ครั้งแรกของประเทศไทย วันนี้เราเดินทางมาครับ เรามาคุณปู่ของเรา ต้นตอของรถจี๊ปต้นฉบับของรถจี๊ปคือรถคันนี้ครับ ความทรงจำที่เป็น story ที่แตกต่างกันในแต่ละเรื่อง ซึ่งต้องบอกว่าทุกเรื่องที่เราได้คัดสรรมาเนี่ย มันมีเรื่องที่ดีเสมอที่เราจะเดินทางไปด้วยกัน ผมบอกเลยครับว่าการใช้ Jeep Wrangler ครั้งนี้ การเดินทางกับ Jeep TNP VIP Club ครั้งนี้เนี่ย เราจะมาร่วมสร้าง story ให้กับตัวเรา วันนี้พวกเราได้เป็นทีมงานชุดแรก บุคคลกลุ่มแรกที่ก่อตั้งคาราวานรถจี๊ปในเมืองไทยให้เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณที่สร้างฝันสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มพวกเราครับ